สวัสดีครับนักเรียนพบกับคุณครูกวินนะครับ เราจะมาต่อในเรื่องของใบงานความคล้ายนะครับตอนที่2นะครับ ตอนนี้จะเป็นเรื่องของรูปสามเหลี่ยมที่มันคล้ายกันนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มันคล้ายกันนะครับ การที่เราจะตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยม2รูปที่มันคล้ายกันเนี่ยเขาจะเช็คนะครับ เช็คมุมก็คือมันจะต้องมีมุมที่มันเท่ากันเป็นคู่คู่ทั้ง3คู่ อย่างเช่นคู่นี้กับคู่นี้ต้องเท่ากัน คู่นี้กับคู่นี้ต้องมีขนาดเท่ากัน แล้วก็คู่นี้ ก็ต้องมีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่ทั้ง3คู่ 1คู่ 2คู่ 3คู่เท่ากันทุกคู่เป็นคู่คู่ไปนะครับ เขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม2รูปที่มันคล้ายกัน ก็คือตรงนี้นี่ครับ ก็คือนิยามอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูครับว่า เราจะตรวจสอบเนี่ยมันจะคล้ายกันยังไงนะครับ มาดูตัวอย่างที่1ข้อที่1นะครับ รูปสามเหลี่ยม2รูปนี้คล้ายกันหรือไม่ ตรงนี้เป็นรูปที่1และตรงนี้เป็นรูปที่2นะครับ มี2รูปตรงนี้ ก่อนจะไปทำเนี่ยเราต้องหามุมว่า1 2 3 สามเหลี่ยม3มุมนะครับ รูปที่1เนี่ยมุมทั้ง3มีขนาดเท่าไหร่ ตรงนี้มุมฉากก็ต้องเป็น90แล้วต่อไปตรงนี้มุมที่เหลือต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือเราจะอาศัยสมบัติของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมนะครับ คือ3มุมรวมกันแล้วได้180องศานะครับ ตรงนี้50บวก90ก็คือ140ใช่ไหมครับ แสดงว่าที่เหลือก็ต้องเป็นอะไรครับ40เพราะรวมกันแล้วได้180องศานะครับ ได้มาแล้วครับรูปที่1นะครับ ได้มุมทั้ง3มุมแล้ว ต่อไป รูปที่2รูปนี้ มุมนี้ก็90องศา และมุมนี้มีขนาดเท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้40ตรงนี้90รวมกันแล้วได้130ข้างในเนี่ยรวมกันต้องได้180แสดงว่ามุมที่เหลือเนี่ยเราก็180ลบกับ30นะครับ ก็จะได้50มุมนี้ก็ได้เป็น50องศา เราได้ทั้ง3มุมแล้วครับ เมื่อเราได้ทั้ง3มุมแล้วปึ๊บ นะเราก็เช็คมุมนะครับว่ามันเท่ากันเป็นคู่ๆหรือเปล่า ก็คือมุมที่มันอยู่ในแนวเดียวกัน คู่ไหนที่มันสมในกันก็คือมุมคล้ายกัน มุมนี้กับมุมนี้มันเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยเราตรวจสอบว่ามีขนาดเท่ากันไหม ตรงนี้40ตรงนี้ก็40มีขนาดเท่ากัน ผ่านตรงนี้90ตรงนี้ก็90เท่ากันโอเคตรงนี้50ตรงนี้ก็50เห็นไหมครับ เมื่อมันเท่ากันทั้ง3คู่เป็นคู่ๆไปอย่างเงี้ยเราตอบได้เลยว่ารูปสามเหลี่ยม2รูปนี้มันคล้ายกันนะครับ แค่นี้ครับ ข้อ2ครับ ข้อ2เราก็มาเช็คมุมก่อนนะครับ หามุมที่เหลือก่อนว่ามุมนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ สมบัติมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันทั้ง3มุมได้180 2มุมนี้รวมกันได้112นะครับ ถ้าเราอยากรู้มุมที่เหลือเราก็เอา180ลบกับ2มุมนี้นะครับ มันก็จะได้เป็น68นะครับ68องศาได้แล้วครับ ข้อนี้ก็เหมือนกันครับ เช็คมุม รูปนี้ตรงนี้ 2 มุมนี้รวมกันได้ 118 นะครับ มุมภายใน 180 เนาะ ลบออกเลยนะครับ ก็จะเหลือ 62 ตรงนี้ก็จะเป็น 62 องศานะครับ เราได้ทั้ง 3 มุมแล้ว เราก็มาเช็คมุมนะครับ มุมที่มันสมในกันก็คือ มีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆไปหรือเปล่า เห็นไหม เช่นตรงนี้ มุมนี้ 60 กับตรงนี้ 60 มุมที่มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ตรงนี้มีขนาดเท่ากัน เราก็เช็คไปเลยปุ๊บ ต่อไปมุมนี้ กับมุมนี้มีขนาดเท่ากันไหม ไม่เท่ากันครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันไม่เท่ากันอย่างเงี้ย แค่คู่ใดคู่หนึ่งนะครับ เราตอบได้เลยว่ารูปสามเหลี่ยม 2 รูปนี้มัน ไม่คล้ายกัน นะครับ ถ้าทำต่อก็ได้ คู่นี้ก็เช็คต่อครับ ตรงนี้ก็ไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ ไม่เท่ากัน แค่มันมีคู่ใดคู่หนึ่งไม่เท่ากัน เราก็ตอบได้แล้วครับ ว่ามันไม่คล้ายกันนะครับ ข้อ 3 ข้อ 3 มันจะมีรูปสามเหลี่ยม 2 รูปนะครับ รูปนี้ กับรูปนี้ สองรูปนี้มันคล้ายกันหรือเปล่า เราก็ต้องมาเช็คมุมนะครับ เราเห็นไหมครับรูปสามเหลี่ยม 2 รูปนี้นะ จากนั้นเรามาดูครับว่ามุมที่เกิดจากเส้นตรงนี้มันก็คือเส้นอะไรครับ เส้นขนาน 2 เส้นนี้มันขนานกันนะครับเนี่ยเส้นขนานขนานกันปุ๊บแล้วมีเส้นตัดมันอย่างเงี้ยมุมที่ เกิดจากเส้นขนานก็คือตรงนี้กับตรงนี้จะมีขนาดเท่ากัน นั่นแสดงว่ามุมนี้เนี่ย ก็คือมุมนี้กับมุมนี้มีขนาดเท่ากันเห็นไหมครับ รูปเล็กกับรูปใหญ่นะครับแล้วก็เหมือนกันครับตรงนี้กับตรงนี้ก็มีขนาดเท่ากันมุมนี้กับมุมนี้ก็มีขนาดเท่ากันสุดท้ายมุมยอดตรงนี้เป็นมุมของรูปนี้และก็รูปนี้มันก็ต้องมีขนาดเท่ากันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราเช็คมุมก็มุมนี้เท่ากันเป็นคู่คู่หนึ่งคู่ คู่นี้ก็2คู่คู่นี้ก็3คู่ทั้ง3คู่มันเท่ากัน ตอบได้เลยครับว่า2รูปนี้มันคล้ายกันนะครับแค่นี้เลยนะครับง่ายๆข้อ4ครับ รูปสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับตรงนี้ยาวเท่ากันมุมที่ฐาน ตรงนี้จะมีขนาดเท่ากัน2มุมนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับถ้าเราอยากรู้ว่า2มุมนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับเราก็เอา180ครับมุมภายในคือ180ลบกับมุมนี้ก็คือ38ก็จะได้142แสดงว่าอีก2มุมที่เหลือเนี่ย มันก็คือ142เนี่ยเราเอาไปแบ่งใส่2มุมมุมละเท่าๆกันเพราะว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมที่ฐานเนี่ย มุมที่ฐานนะครับจะมีขนาดเท่ากัน เราก็เอา142เนี่ยไปหาร2เราก็จะได้มุมที่เหลือนะครับเราก็เลย2ไปหารเลยแบ่งครึ่งกันก็จะได้เป็น71ก็จะได้มุมนี้เป็น71มุมนี้ก็71นะครับ ก็จะได้มุมที่เหลือตรงนี้นะครับตรวจสอบดูก็ได้นะครับเอาทั้ง3มุมเนี่ย มารวมกันว่ามันได้180ไหมนะครับเช็คเอา รูปนี้ครับ รูปที่ 2 เหมือนกันครับ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ แขนสองข้างยาวเท่ากัน มุมที่ฐานก็ต้องมีขนาดเท่ากัน มุมนี้กับมุมนี้ต้องมีขนาดเท่ากันนะครับ สังเกตว่าตรงนี้ก็100ไอ้ตรงนี้ก็ 38 ก็เหมือนกับมุมนี้เลย ถ้าเรามาแบ่งมุมที่ฐานมุมละเท่าๆกัน มันก็ต้องได้เป็น 71 ตอนนี้ก็ 71 นะครับ 3 มุมนี้รวมกันต้องได้ 180 นะครับ เช็คครับ คู่ที่ 1 มุมที่เหมือนกัน เช็คกันเท่ากันเป็นคู่ๆไหม มุมที่ฐานเท่ากัน มุมที่ฐานเท่ากัน โอเค ทั้ง 3 คู่ตอบเลยครับ ข้อนี้มันคล้ายกันครับ ข้อ 5 ครับ โอเค ตรงนี้ก็จั่วจั่วเหมือนกัน มีขนาดเท่ากัน มุมที่ฐานต้องมีขนาดเท่ากัน ตรงนี้ก็ยาวเท่ากัน เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ตรงนี้มุมที่ฐานก็ต้องมีขนาดเท่ากัน แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่ามุมนะครับ มุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมันยาวเท่าไหร่เนี่ย แต่ละมุมเราไม่รู้เลยว่ารูปนี้มันกลางเท่าไหร่ มันกลางเท่าไหร่นะครับ มันตรงนี้ยาวเท่ากันก็จริง ตรงนี้ยาวเท่ากันก็จริง แต่ว่ามุมที่มันกลางอ่ะ เราเห็นไหมครับว่าตรงนี้กับตรงนี้มันกลางไม่เท่ากัน ถ้ามุมไม่เท่ากันแสดงว่ามันก็ไม่คล้ายกัน แค่นั้นเองนะครับ ก็ตอบเลยข้อนี้ว่ามันไม่คล้ายกัน เราไม่รู้ขนาดของมุมนะครับ ถ้ามุมมันเท่ากันเนี่ยเราเช็คได้ แต่ว่ามุมตรงนี้มันกลางไม่เท่ากันอยู่แล้ว เราก็ตอบเลยว่ามันไม่คล้ายกันนะครับ ข้อ 6 นะครับข้อ 6 เราก็มาเช็คเหมือนเดิมครับ เช็คทั้ง 3 มุมนะครับ รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม 2 รูป รูปที่ 1 คือรูปนี้นะครับ แล้วก็รูปที่ 2 ก็คือรูปนี้นะครับ 2 รูปนี้เราเช็คมุมเป็นคู่ๆครับ 3 คู่ คู่ที่ 1 คือมุมนี้กับมุมนี้นะครับ คู่ที่ 2 มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน เห็นไหมครับว่าทั้ง 2 รูปนี้มันมีมุมเท่ากันทั้ง 2 คู่แล้ว แน่นอนว่ามุมที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันเป็นรูปสามเหลี่ยม มุมนี้มุมนี้ก็ต้องมีขนาดเท่ากันอยู่แล้วนะครับ เราเช็คเห็นไหมว่าคู่ที่ 1 2 3 เท่ากัน 3 คู่ครับ ข้อนี้ตอบได้เลยว่ามันคล้ายกัน มันคล้ายกันนะครับ ดูต่อเลยนะครับ ข้อ 2 ใหญ่จากรูปจงหาค่า x และ y ถ้าเขาให้หาค่า x และ y แสดงว่ารูปพวกนี้มันคล้ายกัน หรือไม่เราจะตรวจสอบดูก็ได้นะครับ ตรงนี้มันเป็นเส้นขนาน มันเป็นเส้นขนานนะครับ มีเส้นขนาน 2 เส้นนะครับ ลากปลายเส้นขนานมาให้อีกปลายเส้นหนึ่งและลากปลายเส้นขนานมาให้อีกปลายเส้นหนึ่ง เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยม 2 รูป รูปสามเหลี่ยม 2 รูปนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน รูปที่ 1 กับรูป 2 นี้คล้ายกัน ก็คือรูปนี้กับรูปนี้คล้ายกันนั่นเองนะครับครูจะยกตัวอย่างสัก 3 ข้อนะครับ อธิบาย 3 ข้อแล้วที่เหลือเราไปทำเองนะครับ ข้อนี้ 1 แล้วกัน ตรงนี้เป็นรูปที่ 1 ตรงนี้เป็นรูปที่ 2 นะครับ มี 2 รูป ทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำนะครับ ให้เราหาด้านที่มันเหมือนกัน ด้านที่มันเหมือนกัน ด้านที่มันสมในกันอ่ะ อย่างเช่น ด้านนี้ ในรูปที่ 1 เหมือนกับด้านไหนในรูป 2 มันก็เหมือนกับด้านนี้นะครับ ต่อไปถ้าเป็นด้านนี้ ในรูปที่ 1 นะ มันก็เหมือนกับด้านนี้ในรูปที่ 2 และด้านนี้ ในรูปที่ 1 ก็เหมือนกับด้านนี้ในรูปที่ 2 เห็นไหมครับ มองออกให้เป็น 2 รูปนะครับ จากนั้นครับเขาให้หาค่า x และ y ถ้าเราต้องการหาค่า x นะครับ เราก็จับ x ขึ้นก่อนครับ จับ x เลย จับ x ส่วนด้วยด้านที่มันเหมือนกัน นี่คือ x มันอยู่ในรูปที่ 1 นะครับ ส่วนด้านที่มันเหมือนกันก็คือ 4 ตรงนี้นี่ในรูปที่ 2 นะครับ เราจับ x ส่วนด้วยด้านที่มันเหมือนกัน ก็คือ x ส่วน 4 แล้วจับมันเท่ากับอีกด้านหนึ่งครับ ด้านที่มีตัวเลขทั้ง 2 ตัวนะครับ คือถ้าเราเอาด้านนี้มาส่วนด้านนี้มันติดตัวแปร y แต่ถ้าเราเอาด้านนี้มาส่วนด้านนี้มันมีตัวเลขทั้ง 2 ตัวมันง่ายนะครับ เราก็เลยจับมันเท่ากับอีกด้านหนึ่งส่วนกันเลยก็คือ 15 ส่วน 6 มันจะเกิดเป็นสมการครับ เห็นไหมครับ ก็จะเกิดเป็นสมการนะครับ จากนั้นเราก็แก้สมการนะครับ ก็คือเขาให้หาค่า x เราจับ x นะครับ ส่วนด้วยด้านที่เหมือนกันก็คือ 4 นะครับ x ส่วน 4 ตัวนี้นะครับ แล้วจับมันเท่ากับครับ สาเหตุที่จับเท่ากับเพราะว่านะครับสมบัติของความคล้ายนะครับ ข้อ 2 ก็คือนะครับอัตราส่วนเนี่ยมันจะมีค่ายาวเท่ากัน เขาก็เลยจับมันเท่ากับ เท่ากับมันก็เป็นสมการอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ จับมันเท่ากับอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านที่มีตัวเลขทั้ง 2 ตัว เราคือ 15 กับ 6 ก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับ ก็เกิดเป็นสมการ จากนั้นเราแก้สมการครับ ก็จะได้ x เท่ากับ 4 คูณ 15 ส่วน 6 ตรงนี้ 4 มันหารย้ายไปคูณนะครับ ตัดดีกว่า 6 1 6 ตัดแล้ว 2 2 3 เป็น 6 2 2 เป็น 4 3 1 3 3 5 15 5คูณ2เป็น 10 นะครับ ได้ x เท่ากับ 10 นะครับ ได้ค่า x แล้วครับ ต่อไปค่า y หาค่า y นะครับ เราก็จับ y นี่แหละ ดู y อยู่ด้านไหน y อยู่ด้านนี้ จับส่วนด้านที่มันเหมือนกันก็คือ 5 จับ y ส่วนด้วย 5 แล้วจับมันเท่ากับอีกด้านหนึ่ง ด้านที่มีตัวเลขนะครับ เห็นไหม ด้านที่มีตัวเลข 2 ตัวก็คือตัวนี้กับตัวนี้ จริงๆ เราก็ได้ค่า x มาแล้วแหละนะครับ ถ้า x ตรงนี้ก็เป็น 10 นะครับ x ก็คือ 10 ที่เราหาค่ามาได้ เราจับตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากให้ง่ายๆ ก็จับด้านที่มันมีอยู่แล้ว ก็คือ 15 ส่วนด้วย 6 นี่แหละ ด้านที่มีข้อมูลก็คือตัวเลข 2 ตัวนะครับ ก็เป็น 15 ส่วน 6 จากนั้นแก้สมการก็จะเป็น y เท่ากับ 15 คูณ 5 หารด้วย 6 นะครับ y เท่ากับ 15 5 เป็น 75 ส่วน 6 อาจจะได้ y เท่ากับ คิดก่อน 75 หารด้วย 6 นะครับ 6 1 เป็น 6 ลบกันเหลือ 1 15 6 2 12 ลบกันเหลือ 3 6 5 30 ได้ 12.5 ครับ ตัวนี้ตอบ 12.5 ได้แล้วครับ ค่า x แล้วก็ค่า y ข้อต่อไปข้อไหนดี เอาข้อ 3 แล้วกันนะครับ เอาข้อ 3 นะครับ ขอให้หาค่า x แล้วก็ค่า y นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะหาค่า x ค่า y นะครับ เราต้องดูนะครับว่ารูปที่มันคล้ายกันมีรูปอะไรบ้างนะครับ รูปที่มันคล้ายกันนะ มันก็จะมีรูปนี้ กับรูปนี้นะครับ เห็นไหมครับ รูปที่มันคล้ายกัน จากนั้นเราก็ไปดูส่วนเขียนข้อมูลลงไปก่อน จะได้ดูได้ง่ายนะครับ ด้านนี้ยาว 12 ด้านนี้ยาว 6 ตรงนี้ยาว 9 ส่วนตรงนี้ยาว x ตรงนี้ก็จะเป็น 21 ตรงนี้ก็จะเป็น 9 บวก y นะครับ มาได้อย่างไรนะครับ เราก็ดูครับ ด้านเนี้ยก็คือตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้ มันก็คือด้านนี้ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้มันยาว 12 ตรงนี้มันยาว 9 เราเอาความยาวมาทั้งหมดก็มารวมกัน มันก็เลยได้เป็น 21 นะครับ เป็นรูปใหญ่นะครับ ตรงนี้ด้านนี้มันยาว 9 แล้วก็ y นะครับ เห็นไหม คือด้านตรงนี้มันยาว 9 แล้วก็ y เราเอามาทั้งหมดเลยมันก็เลยเป็น 9 บวก y นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น x เฉยๆ ก็คือตรงนี้ได้ 2 รูปที่มันคล้ายกันแล้วนะครับ จากนั้นเราก็หาด้านที่มันคล้ายกัน ด้านที่มันสั้นที่สุดก็คือด้านนี้ สั้นสุดตรงนี้ก็สั้นสุดก็คือตรงนี้ เห็นไหมครับ มีมุมตรงนี้มุมของรูปนะครับ สั้นสุดสั้นสุดด้านที่มันกลางกลาง มีสั้นมีกลางแล้วก็มียาวตรงนี้ด้านนี้ก็เหมือนก็จะเหมือนกับด้านนี้สุดท้ายก็เป็นด้านนี้ ด้านนี้สีแดงก็เหมือนกัน เห็นไหมเราได้ด้านที่มันสมในกัน ด้านที่มันเหมือนกันแล้ว จากนั้นเราต้องหาค่า x หรือค่า y ก็หาเลยครับ ถ้าเขาให้หาค่า x จับ x ขึ้นก่อนเลยจับ x นะครับ ไปดูครับว่า x อยู่ด้านไหน x อยู่ด้านนี้ ด้านที่เหมือนกับ x คืออะไรครับ ก็คือ 6 ใช่ไหมครับ เราจับ x ส่วน 6 นะครับ จับ x ส่วน 6 แล้วจับเท่ากับอีกด้านหนึ่งครับ ด้านที่มีตัวเลขทั้ง 2 ตัว เนื่องจากว่าเราเอา x ขึ้นก่อนนะครับ เราก็ต้องเอารูปที่อยู่ตรงนี้ขึ้นก่อน แล้วไปส่วนด้วยรูปนี้นะครับเห็นไหมก็คือเอา x ข้างบนส่วนด้วย 6 อย่างเงี้ย ต่อไปเราก็ต้องเอารูปนี้ขึ้นก่อนนะครับ เพราะเราเริ่มจากรูปนี้ ด้านไหนนะที่มีตัวเลข2ตัว ถ้าเป็นตัวนี้มันติดอะไรครับ มันติด y นะครับ ตัวนี้ติดตัวแปร y มันจะยุ่งยากนะครับ เอาด้านที่มีตัวเลข2ตัวคืออะไร 21 กับ 9 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 21 ส่วนด้วย 9 นะครับ จับมันเท่ากันแบบนี้ครับ มันจะเกิดเป็นสมการ ถ้าเกิดเป็นสมการนี้ปุ๊บ ได้เลยครับ จากการแก้สมการ ก็จะเป็น 21 คูณกับ 6 ส่วนด้วย 9 นะครับ 6 มันหารย้ายไปคูณนะครับ ตัดทอน 3 2 เป็น 6 3 3 เป็น 9 3 1 3 3 7 21 7 2 เป็น 14 ครับ ได้ x เท่ากับ 14 ครับ ได้แล้วครับ ต่อไปค่าอะไรครับ ค่า y ค่า y นะครับ เราก็ดูครับ y เราอยู่ด้านไหน y อยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับ ด้านที่เหมือนกันก็คือตรงนี้ เราก็เขียนเงื่อนไขตรงแรกก็คือจับมันส่วนกัน ก็คือด้านนี้ ด้านที่ y อยู่นี่แหละ ก็คือ 9 บวก y ส่วนด้วยด้านที่เหมือนกันก็คือ 12 แบ่งสีให้นะ ด้านที่เหมือนกันนะครับ จับมาส่วนกัน แล้วจับมันเท่ากับครับ อีกด้านหนึ่งด้านที่มีตัวเลข 2 ตัว ก็คือตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็เป็น 21 ส่วน 9 จากนั้นแก้สมการนะครับ ก็จะเป็น 9 บวก y เท่ากับ 21 คูณ 12 ส่วนด้วย 9 นะครับ ก็คือ 12 เนี่ย มันหารใช่ไหมครับ ย้ายขึ้นไปคูณ จะเขียนอย่างนี้ก็ได้ เผื่อเรางงนะครับ เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัดทอน 3 ไปตัด 3 3 เป็น 9 3 4 10 2 3 1 3 ตัดได้ 3 7 21 นะครับ 7 4 20 อะไรฮะ 7 4 28 นะครับ เราก็จะได้ 9 บวก y เท่ากับ 28 จากนั้นแก้สมการจะได้ y เท่ากับ 28 นะครับ 9 บวกย้ายมาเป็นลบนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น y เท่ากับอะไรเอ่ย ช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อย 28 ลบ 9 ก็จะเหลืออะไรครับ 10 เลยฮะ 19 โอเคนะครับ ตอบแล้วครับ ข้อนี้ตอบแล้ว ต่อไปข้อไหนดีข้อสุดท้าย เอาข้อไหนนะข้อไหนนะ ข้อสุดท้ายเอาข้อ 6 แล้วกันนะครับ ข้อ 6 ตรงนี้เขาให้หาค่า x แล้วก็ค่า y นะครับ เราต้องแบ่งนะครับ ก็ดูรูปสามเหลี่ยม 2 รูปที่มันคล้ายกัน ตรงนี้มี 3 รูปเลย 1 รูป 2 รูป แล้วก็ 3 รูปนะครับ รูปที่มันคล้ายกันมี 2 รูปครับ รูปนี้แล้วก็รูปนี้ครับ ส่วนรูปนี้ไม่เกี่ยวนะ รูปนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เล็กๆ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ดูเลย รูปที่ 1 ตรงนี้เป็นรูปที่ 2 นะครับ ความยาวของแต่ละด้าน ทีนี้เรามาดูรูปที่ 1 ตรงนี้ก็จะยาวเป็น 42 มุมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับ ตรงนี้จะยาวเป็น 24 บวก x นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าจากตรงนี้มาตรงนี้มันยาวแค่ 24 และตรงนี้มาตรงนี้มันยาว x มันก็เลยเนี่ยเราเอาตรงนี้มานะ มันก็เลยเอาด้านนี้กับด้านนี้มาด้วย ก็จะกลายเป็น 24 บวก x นะครับ ส่วนด้านนี้ไม่รู้ ปล่อยไว้ครับ ปล่อยไว้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นยาว 28 บวก y นะครับ ก็คือด้านนี้ที่เรามาทั้งหมดของรูปนี้มันมี 28 และ y นะครับ ความยาวเราเอามาทั้งหมดก็ 28 มาบวก y แค่นั้นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น x บวกกับ 48 จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็น 60 k 1 2 3 ได้ครบแล้วนะครับ ด้านนี้มี 3 ด้านนี้มี 2 ก็ไม่เป็นไร จากนั้นเราหาครับ ด้านที่มันสมในกัน ด้านที่มันเหมือนกัน เราเห็นไหมด้านนี้มันชัดเจนเลยเนาะ ด้านนี้กับด้านนี้มันคล้ายกันนะครับ ด้านนี้อีกเอ่ยแล้วก็ด้านนี้ กับด้านนี้นะครับด้านที่มันสมในกันนั่นเอง มันคล้ายกันเนาะ ได้ทั้ง 3 ด้านละที่เหลือก็เป็นสีแดง สีแดงก็กับสีแดงนะครับ ด้านที่มันเหมือนกัน จากนั้นเราหาค่า x หรือ y ก่อนก็ได้ ถ้าเราหาค่า y ก่อน y ตรงนี้ไม่มีข้อมูลนะครับ หายังไม่ได้ เราก็เลยต้องหาค่า x ก่อน x มันมีข้อมูลทั้งสองด้านนะครับ หาค่า x ก่อน จะเอาด้านนี้มาก็เป็น 24 บวก x นะครับ จับเอาด้านไหนขึ้นก่อนก็ได้ แต่ครูเอารูปนี้ขึ้นก่อนนะครับ หรือจะเอารูปนี้ขึ้นก่อนก็ได้ แต่ครูเอารูปนี้มาส่วนด้วยรูปนี้นะครับ ครูก็เลยต้องจับรูปนี้ขึ้นก่อนก็ได้ ด้านนี้ก็เป็น 24 บวก x ก็คือตรงนี้ ส่วนด้วยด้านที่เหมือนกันก็คือตรงนี้ครับ x บวก 48 x บวก 48 แล้วจับมันเท่ากับครับ อีกด้านหนึ่งด้านที่มีตัวเลขทั้งสองด้าน นี่เลยนี่เลยนะครับ จับมันส่วนกันเลย ก็คือ 42 ส่วนด้วย 60 นะครับครูรูปนี้ขึ้นก่อนนะครับ รูปนี้ก็อยู่บน ส่วนตัวนี้ก็อยู่ล่างแค่นั้นเองนะครับ ได้แล้วครับ เกิดเป็นสมการ ถ้างงอีกรอบไหมช้าๆนะ จับด้าน x นะครับ ต้องการหาค่า x จับด้านที่มันเหมือนกัน ก็คือ x ตรงนี้ส่วนกัน เกิดเป็นตรงนี้ครับ แล้วจับมันเท่ากับอีกด้านหนึ่งครับ ด้านที่มีตัวเลข2ตัว ก็คือ 42 กับ 60 ครับ เป็นตัวนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะเกิดเป็นสมการอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็แก้สมการครับ แก้สมการ เดี๋ยวตัดทอนดีกว่ามันง่ายดีนะครับ จริงๆไม่ตัดทอนก็ได้คูณต่อก็ได้นะ ตรงนี้นะครับเราเห็นไหมว่ามันส่วนก็คือมันหารเราย้ายขึ้นมาก็เป็นคูณก็จะได้บรรทัดนี้ ส่วนตรงนี้มันหารนะครับ เราย้ายข้ามฝั่งมาก็จะกลายเป็นคูณก็คือได้บรรทัดนี้เห็นไหมครับ ก็จะได้อย่างนี้เลย แต่ว่าตัวเลขมันเยอะไปครูเอาใหม่ดีกว่า ตรงนี้เอาใหม่ ตัวเลขมันเยอะไป เอาน้อยๆดีกว่าจะได้คิดง่ายๆ ตัดทอนดีกว่า 2 ไปตัดดีกว่า 2 2 4 2 1 2 2 3 เป็น 6 อันนี้ 3 ได้ 30 30 3 7 21 โอเคก็จะเหลือ7ส่วน10 ตรงนี้ก็จะเป็น 24 บวก x นะครับ ส่วนด้วย x บวกกับ 48 เท่ากับ 7 ส่วนด้วย 10 โอเคนะครับ ก็คือตัวนี้เอาไปตัดทอนก่อนเห็นไหม ก็จะได้7ส่วน10 ตรงนี้มานะครับ พอดีว่าตัวเลขตรงนี้มันเยอะ ถ้ามันคูณกันแล้วมันเยอะนะครับ อยากให้มันง่ายๆก็เลยเอาตัวเลขน้อยๆนะครับ ตัดทอนได้ก็ตัดแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 24 บวก x นะครับ คูณด้วย 10 นะครับ เท่ากับ 7 คูณกับ x บวก 48 นะครับ ก็คือตรงนี้มันเป็นส่วนใช่ไหมครับ มันหารอยู่ เราย้ายข้ามฝั่งมาเป็นคูณได้เลย ส่วนตัวนี้ก็เลยหายไปนะครับ ตรงนี้มันหารย้ายขึ้นมาก็เป็นคูณก็จะได้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้หารย้ายขึ้นมาคูณกับตรงนี้กลายเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้มันหารย้ายขึ้นมาคูณก็จะได้เป็นตัวนี้นะอย่างนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็แจกแจงเข้าไปนิดนึง แจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะครับ แจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 240 บวกกับ 10x เท่ากับ 7 คูณ x ได้ 7x บวกกับ ช่วยกัน 7 8 50 6 ใส่ 6 ทด 5 7 4 28 ทด5เป็น 33 นะครับ 336 โอเค จากนั้นแก้สมการต่อครับ การแก้สมการให้ดู x ครับ ตัวแปรอยู่คนละฝั่งย้ายตัวแปรมาอยู่ฝั่งเดียวกัน ย้ายตัวน้อยไปหาตัวมากนะครับ แล้วก็ย้ายตัวเลขไปฝั่งของตัวเลขนะครับ มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ บรรทัดนี้จะเป็น 10x ลบกับ 7x เท่ากับ 336 ลบกับ 240 ก็คือครูย้ายบรรทัดเดียวเลยนะครับ 7 ตรงนี้ย้ายมาฝั่งเดียวกันนะครับ ย้าย x มาอยู่ฝั่งเดียวกัน จากบวกย้ายมากลายเป็นลบตรงนี้ ส่วน 240 ตรงนี้เป็นบวกย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นลบนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลืออะไรครับ 3x เท่ากับ 336 ลบกับ 240 ดึง 6 ลงมา 13 เหลือ 9 โอเค 96 นะครับ ลบกันแล้วเหลือ 96 จากนั้นก็จะเป็น x เท่ากับ 96 หารด้วย 3 จะได้ x เท่ากับ 3 3 9 3 2 เป็น 6 ก็จะได้เป็น 32 ครับ เราได้ค่า x มาก็คือ 32 ได้ค่า x แล้ว ถ้าเราแทนค่า x นะครับ ตรงนี้เป็น 32 ใช่ไหมครับ รวมกันด้านนี้ก็จะเป็น 56 ด้านนี้จะยาว 56 ส่วนด้านนี้แทน x เป็น 32 ดูนะครับ บวกกันก็จะเป็น 80 ด้านนี้ก็จะได้ 80 ทีนี้เขาให้หาค่า y ถ้าหาค่า y ด้านนี้มันไม่มี แต่ตรงนี้เราสังเกตไหมว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งเลย ให้นึกถึงใคร ทฤษฎีบทของใครครับ พี่อะไรฮะ พีทาโกรัสนะครับ ให้นึกถึงคนนี้เลยนะครับ เรามาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ฉากนะครับ ตรงนี้ยาว 28 บวก y ตรงนี้ยาว 60 ด้านนี้ยาว 80 นะครับ ก็คือเราแทนค่า x แล้ว เราก็จะได้ด้านตรงนี้มานะครับ ด้านนี้คือ x บวก 48 x ของเราเป็น 32 บวกกับ 48 ก็ได้ 80 คือด้านนี้ ทีนี้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะครับ ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือด้านเนี้ย ให้เป็น c ส่วนด้านที่เหลือเนี่ยเป็น a กับ b ก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ ตรงนี้เป็น c ตรงนี้จะเป็น a หรือเป็น b ก็ได้ ตรงนี้คือด้านประกอบมุมฉากนะครับ สลับกันก็ได้ ตรงนี้เป็น a ก็ได้ ตรงนี้เป็น b ก็ได้ แล้วแต่จะเขียนเลยนะครับ จำได้ไหมที่เขาบอกว่ากำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากรวมกัน ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ เราแทนค่าเลยครับ c ของเรา c ก็คือ 28 บวก y ทั้งหมดนี้ยกกำลัง 2 เท่ากับ a ก็คือ 80 ยกกำลัง 2 บวกกับ b b คืออะไรครับ 60 ยกกำลัง 2 นะครับ เห็นไหมครับ แทนค่าเราก็จะได้ตัวเลขออกมา จากนั้นตรงนี้ก็บวกลบคูณหารต่อไปนะครับ 28 บวก y ทั้งหมดกำลัง 2 เท่ากับ 80 คูณ 80 0 2 ตัว 8 8 เป็น 64 นะครับ บวกกับตรงนี้ 0 2 ตัว เติม 0 เข้าไป 6 6 36 นะครับ ก็ได้ 3,600 กับ 6,400 รวมกันได้อะไรเอ่ย หนึ่งนะฮะ 10,000 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 28 บวกกับ y ทั้งหมดกำลัง 2 เท่ากับ 10,000 จากนั้นตรงนี้เราเห็นไหมว่าสมการของเรานี้เป็นยกกำลัง2นะครับ มันติดกำลัง2ถ้าเราต้องการแก้เนี่ยก็คือจะกำจัดกำลังสองก่อนนะครับ ต้องการให้กำลังสองมันหายไป แต่ฝั่งเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันยกกำลังสองนะครับ มันก็เลยง่าย ถ้ามันง่ายอย่างนี้เราแค่เติมครับ วิธีทำก็คือกำจัดกำลังสองตรงนี้ ให้เราใส่รากที่2เข้าไป ใส่รากที่2เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ เนื่องจากว่ามันเป็นสมการที่มันเท่ากันอยู่แล้ว เราใส่รากที่2เข้าไปทั้งสองข้าง มันก็ยังเท่ากันอยู่นะครับ นี่คือสมบัติของสมการนะครับ เราใส่รากที่2เข้าไปได้เลย สาเหตุที่ใส่เข้าไปเพราะว่ารากที่2ปุ๊บกับกำลังสองมันจะตัดกันครับกำลังสองจะหายไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 28 บวกกับ y เห็นไหมครับ ดื้อๆเลยอย่างนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นรากที่2ของ 10,000 นะครับ เราไปถอดรูทเอา รากที่2ของ 10,000 ตัวเดียวกันคูณกันได้ 10,000 ก็คืออะไรครับ 100 ถอดรูทมาแล้วได้ 100 นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นก็จะได้ y นะครับ เท่ากับ 100 ครับ ลบกับ 28 ครับ แก้ต่อเลย เห็นไหมครับ 28 มันบวกย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบนะครับ ได้ตรงนี้ โอเค จะได้ y เท่ากับ 72 ครับ ตอบแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมทำการบ้านนะครับ เดี๋ยวครูจะสั่งนะครับ สงสัยข้อไหนถามได้นะครับ ทักไลน์มาถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ